สวัสดีครับหนุ่มหล่อสาวสวยทุกคน วันนี้เราอยู่ในเกม Fc 25 อีกแล้วนะครับ แต่ตอนนี้มันมี promo ใหม่ก็คือ Thunderstruck มีทั้งไอคอน มีทั้งอะไรไม่รู้เยอะแยะมากมาย แล้วตอนนี้ผมเติมเงินมา หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย เขียวนะครับ ก็คือเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเอาซองที่มันเป็นซองของ Thunderstruck อย่างเดียวนะ มันมีแพ็คใหญ่อันนึงเดี๋ยวเราจะไล่จาก coin น้อยไป coin มากนะ อ่ะประเดิมวันนี้ก่อนเลยอ่ะ แปดหมื่น test ก่อนไป เอ้ย walk out walk out จี เค ฝรั่งเศส ไม่ยองอ่ะ ไม้ไม้เมียกนานกับแฟรงกี้เดยอง rate ดี rate เยอะอยู่ โอเค มาห้าร้อย FIFA Points เอ้ย inform walk out inform ปะ เอส ที
弱いもん。
อันนั้นอีกแล้วเหรอไอเอ้ย ไม่ใช่โคตาต้าไม่ใช่ inform ผู้หญิงแปดแปดเจ็ดมีแล้ว โอ้โห เจ้า Thunderstruck กับไอคอนน่ะมีมาเปิดได้หน่อยอ่ะไล่ระดับไล่ระดับเราต้องแบ่งแบ่งกัน อันนี้ว่า อ่ะ กด A อ่ะ กด A อุ้ย ไม่ ราคาไม่ค่อยเยอะ แต่ว่าถือว่าไอคอนมาแพงไหมวะ เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวนะไอ้เหี้ยใครดีก่อนวะไม่ดีทั้งคู่นะแสนห้ากับแสนสามอย่าบอกนะกูทำอะไรโง่ๆนะ <laughs> มาต่อทุกคนไม่เอาตำนานแบบนี้เอามามามาอีกรอบนึงอีกรอบนึงเอาตำนานแบบซีดานกุลิตแบบนั้นน่ะจะแจ๊ะซินโยก็ได้อะอ่ะโอ้โหคาวะคาวะฮาวโอ้ย
Hello there.
โอ้มีแล้วไอ้เหี้ยเห็นมันสัตว์มันมาบ่อยยังวะเออไข่วะดีไหมวะเนี่ยน่าจะดีสุดในสารระบบนี้มั้งโอ้โหอย่าเอาต่อทุกคนอย่ามาเครียด walk out เออ inform อีกแล้ว เอส ที ฝรั่งเศสโอ้ยกูได้แล้วกูมีแล้วตัวนี้มีแล้วโอ้ยเห็มมึงมาอีกแล้วไอ้เหี้ยเห็มไอ้เอาตัวนี้ไม่มีบอกว่ามีแล้วโอ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมึงนี่รักกูจริงเลยเหี้ยโอ้ยขอแบบลั่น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 อันนี้เดี๋ยวล่อแพ็คใหญ่อันนี้ก่อนเชียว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 อันนี้ก่อนใครวะสีฟ้าเทนปะเอ้ย ใครวะ ออกเอาด้วย ใครวะ โอ้โหเห็นมึงอีกแล้วไอ้สัตว์มึงมาบ่อยจังวะ โอ้ โอ้ โอ้ยเชี่ยอ่อมเลย ทุกคนขอแพ็คใหญ่อันนี้อันหนึ่งอะไรมา Supreme Thunderstruck มาขอแบบลั่นๆเลยจาซินโยจาซินโย จาซินโยซีดานซีดานกุลิตแพ็คใหญ่คนเขารวยกันกับแพ็คนี้หมดทั้งหมดเลย มาติเนสวะ เออ เออ เหมือนจะเจ๊ง มันจะมีสักวันที่กูไม่แตกไหมเนี่ย ไอ้เหี้ย ชมพูชมพู ผู้หญิงวะเนี่ย ซี เอ็ม อังกฤษ จอยคอนเดอะ เอออีโร่ อีโร่ใคร ใครเนี่ย ดีปะ โอ้ยไอ เจ็ดหมื่นไอคอนเหลือไอคอนอีกอันหนึ่งแม็กมันเก้าเอ็ดใช่ปะ มา อี เอ ตัวใหญ่ๆ จี เค เอ้ยชไมเคิลนะ ไอ้เชี่ยประตูกูเยอะแล้วปีเตอร์ชไมเคิลโอ้โหตำนานแมนยู ปีเตอร์ชไมเคิลแปดเก้า เอื้อไว้ สี่แสน เออ ไอ้เชี่ยประตูก็เต็มทีมแล้วพี่ชายโอ้โหเฮ้ย ผลประกอบการนะเดี๋ยวให้แมวสุดเทพอีกตัวหนึ่งมาเปิดตัวนี้ให้นะจิ๋วขอแบบลั่นๆเนี่ยแมวมหาเทพตัวตัวนี้จิ๋วจะขอตัวดีๆหน่อยนะลูกให้ของขวัญเป็นแมวเลียชุดใหญ่เลยถ้าเกิดได้ตัวแบบแพงๆแบบแพงๆอ่ะ ตัวมหาเทพแมวมหาเทพ เฮ้ยเฮ้ยแมวมหาเทพส่งผลไหม Thunderstruck ซี เอ็ม ลาลิก้า อ๋อ อ๋อ เดี๋ยวเรามาดู เปิดพัดลมเลยตอนนี้ใหม่เลย เดี๋ยวเรามาดูทีมอีกนะว่าทีมตอนนี้ของเราอัปเดตได้ยังไงบ้าง ไอ้เหี้ยเห็มกูได้ประมาณห้าตัวไอ้เหี้ยเห็มอ่ะ อ่ะนี่คือผลประกอบการจากการเติมเกมครั้งนี้ได้ดีที่สุดก็คือชาไมเคิล ปีเตอร์ชาไมเคิลราคาสี่แสนกว่า แล้วคือกูเพิ่งเปิดได้ทุกตัวมาทุกตัวสีด้วยแล้วกูได้เปิดประตูได้อีกตัวหนึ่งก็คือตอนที่เอามาอัพได้ตัวนี้ก็ได้มีแค่ตัวนี้หนึ่งตัวแล้วก็นี่หนึ่งตัวอาจจะดีก็ได้เดี๋ยวไปลองเล่นดูก่อนถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะเป็นกำลังใจให้ช่อง Juat away ด้วยตอนนี้หมดแรงสุดๆ เจ๊งเต็มที่เลยไปแล้วครับทุกคนบ๊ายบาย